กุ้ง
มันกินไม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ
ไปดีเด้อมาเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าช่อง ตาตา บุญตา
Channel
สุภาพร Official พี่น้อง
นี่นี่นี่
เอาไปเสี่ยวเอาจะไปจ่อจ่อจ่อ
มื้อนี้ กินหมูกระทะพี่น้องครอบครัว
หมูกระทะเด้อ มาเด้อ
สบายดีมาริโอสบายดี
ชาเว่และบ้าน
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น สบายดี FC สบายดี FC เลยยกมือขึ้น
ชาเว่แล้วก็เลยนอน
สบายดี FC เลย น้องมาริโอ
คุณยายก่อนคุณนะ
ไม่นอนได้แล้วแล้วก็ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนะ
เอาเพลงป๊าป๊า
น้องพิซซ่าน้องพิซซ่าสบายดีน้องพิซซ่า
ได้เด้
สบายดี ได้เลยนอนนอนนอน
เอา
อะไร
กินยังน้องมาริโอกินยัง
กิน
กินหมูกระทะ
กินหยัง
หมูกระทะบ่
อยากกินหมูกระทะว่ะลูก กินหยัง
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะบอกกับห้อง
แม่น ตอนนั้นนะ นี่พี่น้องเลยพี่น้อง
นอน
นี่เด้อ
พิซซ่าน้องพิซซ่า
ตอนนี้นะเอาลงไปถึงไว้หรอกลูกเอาลงในนี่
หมูกระทะพี่น้อง
มาแม่จะเอาลง
เป็นนมล้วนๆมานี่แป้งนมล้วนๆพี่น้องเอ้ย
มา
มีหน้าที่กินอย่างเดียว
เอ้าลืม
สิกินเป็น
สิ กินจุนมบ่
เกือบให้กินจุนม
กินจุน้องสิกินเลยนะแม่
ลืมลืม อยากให้
ไหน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 
หมูกระทะพี่น้อง ดาดนมดาดนมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกับข้าวหุงเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่พี่น้อง
จะแย่งซีนกูอันนี้กะ
พี่น้องเฮ้ยเฮ้ย
ตายเอาโลด
อย่าแย่งซีนนะว่ะ
ไม่อย่ามันธรรมชาติทุกโอ้เป็นอะไร
แซ่บ
น้องไปยัง
กินนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินเป็นนาย
เขาเบิ่งพิซซ่ากินเลย
เป็นนาย
อืมฮะ ตกเข้ามา
นี่เด้อ จิ้มแจ่วก่อน
เงาเห็นไหมลูก นี่ ผมมันอ่ะ นี่นี่แหละ
นี่พี่น้องเอ้ย บอลลูน
แซ่บ
แม่ อ้าว บอลลูนอ่ะ
นี่ของโต
หมดแล้ว
ไม่ได้กินหลายเดี๋ยวโอ้เองได้
หมดแล้ว
โอ้ย จะกินเส้น แล้วเส้นมาให้น้องลูก หมี่ในไหม
นอนโฟกัสกินตามอีโมจิ
มาริโอ กินแล้วบ่ แซ่บแล้วบ่ เอาเงยหน้าขึ้นแน่ น้องมาริโอ เอามาเงยหน้าขึ้นแน่ น้องมาริโอ
นอนโฟกัสกินตามอีโมจินี่ไงนะคะ
มีไผพริกเนาะนี่ อย่าแย่งกัน จะว่าแม่สิว่า
ข่อยเอาก่อน
อย่าแย่งกัน
ไม่ โอ้ย เอาก่อนแม่ นี่ เอาหนูไป อันนี้ นี่ ไม่รับเงินแน่ๆ แม่มานี่ แม่มา ให้
ลูกจะได้กินไหมนี่
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ บ๊ายบาย อันนี้ก็กินอวดเนาะนะ โทรศัพท์เด้
อยู่พู้น
แต่เนี่ย เอา ไข่มันจะเหลือสำนี้
บ่ บ่ออกกันไง
บอกว่ามันมีเนื้อสัตว์นะ เนื้อสัตว์ข่อยก็ไป ข่อยก็มี
โอ้ หนังยองยอ โอ้โห โอ้โห หิวโหย หิวโหย กินด้วยความหิวโหย